สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูอะไรนิดหน่อยนะคะ อันนี้ค่ะ อะไรใครกัน
หรือรองเท้า
โดนใครกัดมาใช่ไหม
ยาย
เข้าไปดูไหม
เอานิ้วแหย่นี่มันงับเลยนะลูก
งอม
เอาใส่มันก่อนเร็ว
เข้าก่อน <laughs> ขู่ เราต้องขู่ก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะ
นี่เราก็อยากได้
<laughs> แม่กับเฌอแตมนะ
ตัวอะไร
มาซื้อฮอทดอกกันที่ร้าน Made in Japan ค่ะ
มันมีหางเลยไหน
มีก้นด้วยนี่
ฮะเกิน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 
สกุชชี่ฮอทดอกน่ารักมากเลยอะ dog จริงๆเป็นหมาเลยอะค่ะ มีก้นด้วยเห็นไหม
อยากได้
ข้างบนราดซอสมีผักด้วยนะ
อยาก
<laughs> อยากได้หอมมากนะคะแล้วก็นี่นุ่มมากอะ
ได้นะ
slow ด้วย แล้วก็ดูงานละเอียดนะ ดูสีดูลายสวยเชียว <laughs> ถือ
อยากใส่ตะกร้าเลยนะใส่ตะกร้าเลยนะใส่ตะกร้าเลยนะ
จ้า มีมาสองสีนะคะ นี่
ไม่จะ
หอมหอม
ไม่ได้อยากได้สี
อันนี้เป็นตัว test นะคะให้มา
ดำ
test ได้ ทางนี้ค่ะ ตัวนี้แม่ไม่ได้มานานหรือเปล่าทำไมแม่เพิ่งเห็นนะ มาแล้วตัวมินินะคะ ตัว bun หน้าสัตว์นะอันนี้เป็นไซส์เล็ก
เราเห็น อัน
น่ารักเชียวนี่แม่มีหมูสีชมพู
เราเห็นอันที่ชากังแม่กินเหม็นๆที่เราดูไปแล้วอ่ะ
อันไหนคะ ฮะ อันไหน
อัน
อ๋อ
วิโออันนั้นนะวิโอ
สกังใช่ไหมกลิ่นเหม็นๆใช่ไหม
ที่เราดูมันหนึ่งตอนเลย
โอ้โหไปแอบดูวิดีโอแม่ด้วยนะ
จำ ที่
แล้วก็เพนกวิน มีครบ4 อันให้ดู
สนุกมากอ่ะอย่าตกใจเลยชากังเป็นตัวจริงเป็นตัว
ยังไม่ได้
ไม่จริง
เพนกวินไอบลูมนะคะ อันนี้เป็นสีฟ้าตาโตนะ แล้วก็นี่ทำตาแบบเฌอแตมด้วยอ่ะ
อยากเอา
อ้าว <laughs> ทำตาแบบเฌอแตมเลย
อายเหรอ
ถือ อันนี้แม่จะตัว test เขาจะเป็นตัวสีฟ้านะ
เอาอ่ะ
ค่ะ ค่ะลูก เรามาดูตัว test กัน
หอมไหม
หอมค่ะ <laughs> นี่นะดูด้านหลัง แม่เคยเห็นในรูปเคยเห็นมาแล้วนะ แต่พอมาเจอตัวจริงน่ารัก
ไม่ได้อยากลองบีบอยากลองบีบ
<laughs>
อยากลองบีบ
น่ารักกว่าในรูปที่แม่เห็นอีกอาจจะแตมบีบพี่ๆดูหน่อยค่ะ
บีบเลย พอแม่ น้ำผีอ่ะ
อะไรนะ
ที่ยังไม่เห็นเลย
พอแม่น้ำอะไร
หอมหอมเหมือนน้ำพริก
เหมือนนะ
สโลไหมคะ
สโลไหมคะ
เธอโดมาก
ให้
ยังบีบสิ
เอา slow มากลองบีบสิ
เธอไหม
slow
เธอบ้างไหม
หอม slow มากค่ะนี่ ไอบูมเขาสวยอยู่แล้วเนอะงานละเอียดน่ารัก
อยากจับตัวเขา
จับไป มีอะไรนี่ขนมปัง อ๋อ
สามลูกผี
อาโอยาม่านะคะขนมปังมาหลายสีมากเลยอาโอยาม่ากับไอบลูมนะ นี่
แค่เราอยู่ตรงนี้
ชมพูขาวเหลืองเขียวม่วงนะคะ อุนจิ
มีน้ำสีมันมีน้ำตาลมีน้ำตาลด้วยเห็นไหม
ดูสิ ใช่ เฌอแตมรู้ไหมว่านี่ก้อนอะไร
ไม่ดื้อ
ก้อนอะไร
ไม่ดื้อ
อ่ะดูข้างหลังสิรู้ยังก้อนอะไร
ไม่รู้
อยู่ในส้วมอ่ะก้อนอะไร บอกพ่อสิ
อี
อะไรนะลูก
ค่ะ
อาถือ
<laughs> ลองดมซิหอมไหม
มันกินพิซซ่าเลย
เฮ้ย
เหมือนกินพิซซ่า ไหนให้พ่อดูใกล้ๆ
นี่เห็นไหมคะมันมี สีพิซซ่าแล้วสีแตงโมแล้วก็สีพิงค์
ใช่มันมีหลายสีมากเลยนี่ไงเห็นไหมแม่หยิบให้ดูนี่
สี
อุ้ยสีนี้สวยมากเลยสีออกแนวกาแล็กซี่เลยนะเนี่ย อันนี้สีชมพูตาเป็นหัวใจนะคะ นี่อันนี้กินเชอร์รี่มากไปหรือเปล่าเป็นลูกเชอร์รี่นะ
พิซซ่ามันเป็นลูกพิซซ่า
เอ้า
มีมะเขือเทศ
เออเหรอ
ผัก
พิซซ่าจริงด้วยอ่ะแม่นึกลูกเชอร์รี่อ๋อเข้าใจแล้วแล้วนี่ล่ะ
แตงโม
กินแตงโมมากไป <laughs> นี่ใครชอบกินแตงโมเป็นแบบนี้หรือเปล่าแกะน้อยนะนี่แกะน้อยนะคะ อันนี้แม่ชอบอ่ะมันคือขนมจีบใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะขนมจีบอ่ะ ใช่จริงด้วยสกุชชี่ขนมจีบลูกใหญ่มาก
อยากดูอยากดูอยากดูมันเหมือนเค้กจังเลย
มันเหมือนเค้กมันเป็นขนมจีบค่ะลูก ทับทิมนะคะนี่ลูกทับทิม
ผักทิม
สวยเนาะสีสวยเชียว
ผักทิม
คิบุ
กระดำเขาเอาใส่ไว้ใส่จากล่าดีกว่า
วิ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน กระต่ายถือแครอทอะค่ะแต่ตัวมันอ้วนมากเลยตอนแรกแม่นึกว่าลูกนึกว่ากระเทียม <laughs> จริงๆมันคือกระต่าย มันคือกระต่ายอะหูเล็กนิดเดียว
มีดอกไม้ด้วยไหม
ใช่ถืออุ้ยน่ารักกระต่ายอ้วนอะถือดอกไม้ข้างหนึ่งแครอทข้างหนึ่งนะคะ
เอา ใส่เข้าไป
อันนี้นะเหมือนเป็นอะไร
เดี๋ยวขอใส่เข้าไปหน่อยนะ
จ้าจ้า อันนี้ปอมปอมพูรินนะคะ
พอแล้ว
เหมือนเป็นมาการองเหมือนเป็นไส้มาการองเลยอะตัวปอมปอมอยู่
อยากดู อยากดู
<laughs> รู้แล้วค่ะรู้แล้วไม่ใช่กระเทียมนะมันเป็นหัวหอม ผสมกระต่ายมันเป็นหัวหอมที่เป็นหูกระต่ายนะคะแล้วก็มีกลิ่นพีชนี่มีสองสี น่ารักดีเนาะคนออกแบบเก่งมากเลยอะ
อยากดู อยากดูอยากดู
อยากดูทุกอัน
มีกี่อันแล้วเนี่ยดูซิ
1 2 3 4 5
5 อัน แล้วใครจ่ายตังคะ
พอค่ะ
พ่อ <laughs> ถามพ่อยัง
ยังเลย
นี่อันนี้เป็นคัพเค้กนะคะ น่ารักมากเลย มีอันใหญ่นี่ของคิบุนะคะ
อันเบบีล่ะ
อันเล็กของวัปโป้นะคะ
อันเบบี
นี่น่ารักทั้งคู่เลย
อันเบบีล่ะ
ได้ค่ะเฌอแตมมาถ่ายรูปกับพี่เร็ว
ถ่ายรูปกับพี่ก่อน
ขอบคุณค่ะเฌอแตมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้แป้งวันนี้นอนฝันดีเป็นเด็กดีแน่เลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะมา
พี่เขากดกระดิ่งให้ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เด้งตลอดเลย
พี่กดกระดิ่งด้วยล่ะ
ดูสิหนูรู้แล้ว
ซูชิ slow ไหมโอ้ย slow เหมือนกันนะ
แต่มันแน่ๆนะมันไม่เหมือนเราจัง มันมีสาระพันได้ไหม
วันนี้นะคะ สาหร่ายพันใช่ วันนี้นะแม่กับเฌอแตมมาร้าน Made in Japan วันอาทิตย์นะคะ น้องๆมากันเยอะมากเลย แล้วสกุชชี่ก็เยอะมากนะ สนุกสนานคลึกคลื้น
นี่อันนี้
โดรายากิลูกนี้โดรายากิ อันนี้นะคะเป็นอะไรนะเหมือนเป็นขนมปัง หรืออะไรไส้สตรอเบอรี่นะเห็นไหมรอบๆเป็นสตรอเบอรี่ น่ารักจังเลย
อันนี้
โอ้ ไอติมอันใหญ่เฌอแตมตื่นเต้นอันนี้ใหญ่กว่าหน้าเฌอแตมอีก
อันนี้เหมือน นักรบไม่ใช่ได้เลยค่ะ
หน้าเลยนะ เฌอแตมบอกหน้ากลมเหมือนเฌอแตมเลยค่ะ นี่นะคะโดนาคิตตี้สีนี้แม่เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ
นี่ น่าอยู่กับอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยขาไก่หรือเปล่า
ขาไก่
ขนมปังขาไก่อีริกไงคะอันใหญ่ดีเนอะแม่ก็ชอบอันนี้เรามีนะลูกอันใหญ่นี่เป็ดแซมมี่น่ารักมากเลยค่ะเป็นสตรอเบอรี่กับเป็นช็อกโกแลต น่ารักเนาะ
แต่ฉันอยากได้สีอันนี้
เฌอแตมอยากได้ตัวนี้นะคะ My Melody สีม่วง
อยากเอาสีม่วง ปวดฉี่
อ้าวปวดฉี่ นี่นะคะที่อันนี้แม่สนใจมากเลยนะมันถั่วลิสงนะของ
พี จริงๆมันเป็นกลิ่นครับ
Cutie Creative นะคะ
อันนี้มันเป็นกลิ่นอะไร
สตรอเบอรี่
สี
<laughs>
นั่นหมายถึง
ก็เป็นถั่วนะที่ข้างนอกเขาเป็นเปลือกแข็งๆนะคะแล้วข้างในอ่ะจะเป็นเม็ดถั่ว2เม็ดนุ่ม slow ใช่ไหมอันนี้แม่ว่าเดี๋ยวแม่ไปจะเอาไปรีวิวให้ดูนะคะ จริงๆตัวถั่วเนี่ยน่าไปเป็นกล่องใส่เก็บของอย่างอื่นได้อ่ะน่ารักมากเลย
ไปไม่เอาอันนี้ด้วย อ่ะ
แล้วก็นี่นะคะขนมปังอาโอยาม่าโตเกียวนะกับไอบลูม
กินแตงโม
ตัวนี้เป็นตัว test นะคะ
กินแตงโม
ใช่กินแตงโมเลยเห็นไหมนุ่ม slow มากเลย แล้วหน้าตาผิวเป็นขนมปังมากเลยอ่ะตัวนี้สีชมพูส้มก็โซ่ก็สีชมพูนะคะ ดูผิวสิผิวตัวขนมปังชัดๆอ่ะ ห้ามกินนะ <laughs> มันคอนแม่อุนจิแตงโมนะคะน่ารักมากกลิ่นแตงโมนะ โซ่สีเขียวแล้วก็มีพลาสติกเล็กๆด้วยนะนี่ห้อยมา เป็นอื้อๆกลิ่นแตงโมอ่ะ
เข้าใจค่ะ
อันนี้เป็นตัวเทสนะคะที่แม่มาบีบให้ดูนะ
ตรงเสาเขียวค่ะเรือค่ะแล้วก็ตรงนี้มาเป็นมีเม็ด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 แล้วก็ เรียบลิ้น
แลบลิ้นด้วยดูความสโลกัน
ข้าวสโล ดูข้าวสโลกัน
แม่กับเฌอแตมนะคะไม่ได้มาร้านเมดอินเจแปนพักนึงนะมาวันนี้ก็สกุชชี่มาใหม่เต็มไปหมดเลยนะคะ
เต็มไปหมด
ใช่เดี๋ยวที่เราซื้อไปนะเดี๋ยวจะเอามา
นี่ดู
รีวิวให้น้องๆดูนะคะ
อันนี้ดูเสียตรงข้าง
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากันพยายามมากันให้บ่อยขึ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตามสกุชชี่ไม่ทันนะมากันเร็วมากเลย
ดูดู
แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืม กด Subscribe Channel นี้นะวันนี้
<laughs>
แม่กับลูกลิงไปก่อนนะคะบ๊ายบาย จิกจิกจิกเจี๊ยกจิกเจี๊ยก
เจี๊ยบ
เจี๊ยก
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ